แนวคิดวิธีการที่จะทำไงจะให้เกษตรกรเราเนี่ยสามารถจะปรับเปลี่ยนวิธีการ คิดในเรื่องของการทำเกษตร นอกจากอบรมก็คือกลับไปทำในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งผมว่าวันนี้เนี่ยเรามาดูก็จะรู้กระบวนการว่าในโคกหนองนาการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ย เราควรจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับ ซึ่งเป็นหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้วางไว้นานแล้ว แล้วก็หลายที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ
สามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดิน เป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดิน เป็นส่วน ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล เตี้ยไม้ใต้ดิน แม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา ทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ
แต่แต่ถ้าถ้าถ้าอยากงามแฮงเราก็เอาตัวนี้ไปใส่อีกก็ได้
ไม้สูงไม้กลางสลับ
ที่เฮาหมักนี่หมักนี่ค่ะแต่ว่าคือสูตรนี่คือน้ำเคมีเลย
ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน
สวยจริงวันฉาบสีฟ้าหน้าต่างประตูติดม่านสวยหรูงามตายามน้องผ่านไปมาที่อยู่บ้านบ้านแรกม่านยังเห็น
แม่น้อง
บ้านน้อยหลังนี้ถึงแม้ฉันจนกัดกินแม้เพียงเกลือป่นยอมทนนิจานายนี้ มันหมื่นเงินแสนไม่อาจแม้มาราวีหน้าบ้านของชายคนนี้บ้านน้อยหลังนี้ฉันรักจริง
สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล